ทุกคนวันนี้เราได้ของไม่รู้ว่าเรียกว่าของดีหรืออะไรไม่รู้ต้องลองอ่ะ ไปเจอมาลดราคาซอสหม่าล่า เลยต้องจัดสักนิดนึงมาดูกันอันนี้เราไม่ได้ค่ารีวิวอะไรทั้งนั้นนะคะเราแค่อยากกินเราไปเจอวุ้นเส้นแบบหนาๆมาเราเลยแบบอยากลองถึงมันจะไม่ใช่สาหร่ายโอมากาเสะอะไรก็ตามเถอะ แต่มันเป็นวุ้นเส้นหนาๆเหมือนกันเราก็เลย mix and match เอา ไม่รู้ว่าซอสนี้มันจะเข้าจริตเราไหมนะ น้ำจิ้มหม่าล่าที่เราเพิ่งเทไปเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกับข้าวผักลวกผักต้มผักนึ่งไม่รู้จะเรียกอะไรเพราะตอนแรกเรานึ่งแล้วตอนหลังเราก็ไปต้มนี่ไงเส้นที่เราพูดถึง เนี่ย มันเป็นเส้นเหมือนที่เขารีวิวเลยแค่มันไม่ใช่เป็นสาหร่ายไม่ใช่สีเขียวอะเราเลยแบบ อยากลอง mix and match ดูแล้วนี่มีอะไรบ้างนะในที่เราทำมามีเห็ด3อย่างนะคะเป็นเห็ดขอนดำเห็ดขอนขาวอันนี้มันเรียกเห็ดอะไรไม่รู้แต่เราก็ชอบเห็ดอันนี้เลยอร่อย มีเต้าหู้นะคะเด้งดึงเด้งดึงแจม แจมแจมแจมว้าวอุ้ยเราต้มได้ยังไงอันนี้มันความสามารถพิเศษชัดเลยไม่แตกสักฟองเลยนะเราลวกมาทุกคนคงเห็นนะคะว่า3ฟองเหตุใดจึงเป็น3ฟอง <laughs> ก็เราจะแบ่งกันกินกับลูกๆไงแต่เราก็แบ่งมาแบบนี้เราค่อยตัดใส่จานใครจานมันนะมีอะไรบ้างนี่ หมู3ชั้นสไลด์ลวกนะคะลวกจิ้มเราจะมาจิ้มกับซอสหม่าล่าแล้วก็เส้นนั่นแหละแล้วก็ลูกชิ้นนะฮะส่วนน้องดาวเขากินเผ็ดไม่ได้เขาคงจะกินเล่นได้ไม่ก็ใส่น้ำปลาใส่อะไรซอสเซอร์ของเขาไปนะโอเคเราจัดแต่งจานของเตงโดยคร่าวๆประมาณนี้ค่ะครบทุกอย่างที่เรา รังสรรค์เอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมากินให้ดู กินน้ำล้างปากก่อนแล้วก็เตรียมน้ำด้วยเพราะว่าน่าจะเผ็ดแน่นอน โอเค อยากลองแบบนี้อ่ะไม่รู้ว่าจะแบบ เขาเรียกอะไร โหดเกินไปไหม ที่มันมีรอยเปื้อนเพราะช้อนเราตอนนั้นที่เราตักน้ำจิ้มอ่ะมันเลยเปื้อนใส่เส้นก่อนนั้นนะ กิน หรือว่าเส้นเราตก ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่เป็นคนชอบกินเผ็ดนะ เราเป็นคนกินจืด กินเผ็ดน้อยมาก แบบนี้เราอยากกิน ก็เลยไม่ตักน้ำจิ้มเพิ่มแล้วเพราะ เผ็ด อีกอย่างหนึ่งน้ำจิ้มมัน เปื้อนเส้นมาขนาดนี้แล้วอะ อร่อยสะใจเราจริงว่ะ สมกับที่อยาก หายอยากเลย นี่แหละสิ่งที่ตามหา ทรมานตัวเองอร่อยดี ชาปากเลยอะ ท่านผู้ชมจะไม่เห็นกับข้าวเรา ถอยออกไปก่อน ตักไข่แดงกัน น้ำไข่แดง อร่อย เว้ยกินน้ำไข่แดงมันอย่างอร่อยเลย เห็นเขากินพวกกับเนื้อใช่ไหม น้ำไข่แดงกับเนื้อ ขออภัยในความเคี้ยวไม่หมดนะ เราก็อาปากกินต่อ มันคือธรรมชาติ <laughs> น้ำมูกมาเลยอ่ะ คือเผ็ด ถ้าเรากินเผ็ดน้ำมูกเราจะมา อร่อย ทั้งอร่อยทั้งเผ็ด ความจริงนี่มันมีน้ำซุปด้วยนะ แต่ว่าเราตักมาให้มันเป็นแบบแห้งๆ เพื่อจะได้แบบจิ้มซอสหม่าล่าแบบสะใจ แล้วก็ ถ้าเด็กเขาต้องการน้ำซุปเราก็ค่อยให้เขา ตักราดเพิ่ม แต่ถ้าไม่ต้องการก็เดี๋ยวเก็บไว้ไว้ทำเมนูอื่นวันพรุ่งนี้ โอ้ย ทำได้หมดแล้วเราอะ Mix and Match มาม่าต้มนู่นต้มนี่นะ น้ำซุปใช้ประโยชน์ได้ แต่เราจะเก็บแค่รอบเดียวนะ ของอะไรก็ตาม ถ้าเกิน2วันแล้วคือต้องทิ้งนะทุกคนมันไม่ดี แต่ถ้าเกิดเราเพิ่งต้มเนี่ย มันเก็บได้ มันไม่เป็นไร หมูสไลด์ เราขออีกรอบนึงสะใจดี เอาละรอบนี้ เอาละ ลืมเตรียมกระดาษที่ไว้ใกล้มืออ่ะ อร่อย เต้าหู้ก่อน ดึงๆจ้า ความสุขเนี่ยมันเกิดเรียบง่ายมากๆเลยนะทุกคนแค่เราได้กินของที่มันถูกใจอ่ะของที่มันอร่อย มันก็มีความสุขแล้ว จริงๆมีความสุข ไม่รู้เสียงที่ได้ยินในคลิปจะเป็นยังไงนะเราเข้าไปฟังย้อนหลัง แต่ตอนนี้เราเคี้ยวผักเสียงดังกรอบมาก เอาไงดีเราจะเอาเนื้อชุบ น้ำจิ้มแล้วก็ คลุกไข่ เนื้อ แดงๆนี้เลย ไข่แล้วก็เต้าหู้ น้ำไข่นะคะอันนี้เส้นติดสอยห้อยตามมาด้วย แล้วก็มีเต้าหู้นะคำนี้ ไข่เต้าหู้เนื้อสุดยอด คลิปเราอัดได้สูงสุดแค่10 นาทีทุกคน บ๊ายบายเราไปฟินต่อคนเดียวแล้วนะ กับลูกๆก็ผิดบ๊ายบาย
All I do is blaze like the 88. I got these kids for another way, making good things for my family. I run the lights, I don't wanna play. We go this way, goes no matter what. Big deals, great shows like making this, make it that like don't let you know how I sound like. Man, I got a sound in the streets, so this lady's like big deals, great shows like making this, make it that.